สวัสดีครับผมเจอกัน คลิปนี้ต่อนะครับผม การทำความสะอาดนะครับผม ที่โรงน้ำแข็งนะครับผม กว้างนะครับกว้าง ดูด้านหลังครับภาพด้านหลัง ภาพเบื้องหลัง <laughs> หัวหน้ากำลังซอยจุ โอ้เหมือนหมู่อยู่ ทำงานนำกันเลย ทรงเดียวกันเลยนี่ หัวหน้านี่ โอ้ เออ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนเหนือนะหมู่
เหนือนี่
ฮะ
เหนือ
เหนืออีสาน
เหนืออำนาจเจริญหรือไม่
โอ้ เรื่องบ่หรือมุก
มุกเนาะ
โอ้ คือการคือการ แล้วตรงนี้มันสิดีอยู่นะ อืม อืม คลิปนี้ก็คงไม่ยาวแล้วครับผม คลิปสั้นๆนะครับ
เบิ่งฮอดช่างเบิ่งฮอดมือ ไอ้เขาเฮ็ดโรงงาน
กำลังก่อสร้างกำลัง
ถ่ายทำ
กำลังก่อสร้างนะครับผม
เพื่อจะได้เป็นโรงงานได้
ยังไม่เสร็จนะครับ โรงงานยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม
น้ำแข็งเพื่อที่ออกมามันผ่าน หลายขั้นตอนสะอาด
สะอาดนะครับ สะอาดปลอดภัยนะครับผม
เย็นทุกก้อนก้อนไหนบ่เย็นรับส่ง
<laughs> เย็นทุกก้อน
เย็นทุกก้อนก้อนไหนบ่เย็นรับรับเค็ม
เออ
เค็มส่งกลับคืนได้เลย เงินเกิน
ของเขาจะมาว่า เอาของ
เบอร์สิบหกบ่เกินบ่มื้อนี้
เกินน้อยแต่เกินสิบบาท
ไปคือไปคือให้เงินเกินตอนนี้ โอ้มื้อนั้นเกินเช้าพุ่นผมน่ะ เอาเดี๋ยวแต่มันขาด
เอาคอยก็เกินตัวล่ะ
โอ้เบอร์หนึ่งเงินเงินเกินบ่นี่
หมอออเดอร์ออเดอร์
ได้ได้แล้ว
อ๋อ
ออเดอร์จับบ่เขียนออเดอร์
ใส่เต็มรถแล้วนะ
พี่ธงชัยอยู่ไสเหรอ พี่ชัยอยู่ไสเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม ปูนปูน